อธิษฐานจิตให้ดีก่อนเลือกไพ่นะคะ ในหัวข้อวันวาเลนไทน์ปีนี้ คุณจะถูกเทหรือคุณจะถูกรัก มี 1 2 3 4 เลือกได้แล้วเม้นไว้เลย มาฟังเฉลยพร้อมกันสำหรับใบที่ 1 วาเลนไทน์ปีนี้ดูเหมือนคุณจะต้องมองคู่รักคู่อื่นเขาสวีทหวานกันนะคะ อยู่อย่างโดดเดี่ยวไปก่อน คนรักของคุณอาจจะอยู่ห่างไกล มีเหตุที่จะไม่ได้เจอกันสำหรับใบที่ 2 วาเลนไทน์ปีนี้คุณจะต้องอยู่แบบเหงาๆอีกแล้วนะคะ รู้สึกว่าจะเหงาอยู่กับสัตว์เลี้ยงไปก่อนจ้าสำหรับใบที่ 3 ดีใจด้วยค่ะ วาเลนไทน์ปีนี้คุณจะถูกรัก มีคนสนใจ มีคนเข้ามาชวนไปออกเดทสำหรับใบที่ 4 วาเลนไทน์ปีนี้คุณจะมีความสุขมากๆเลย ได้อยู่กับคนที่คุณรัก คนในครอบครัว ลูกหลานและคนรักของคุณ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขนะคะ